ผม มื้อนี้ผมสิมานำเสนอ การเลี้ยงไก่แบบ อารมณ์ดีว่าซั่น ครับผมสำหรับไก่ผมนี่นะ มันสิบ่ตื่นในเสียงต่างๆเลยเด้ เพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไก่ไข่แล้วเนี่ย คือพยายามอย่าให้ มีสิ่งที่เฮ็ดให้มันตกใจนะครับ ถ้ามันเกิดการตกใจเขาว่ามันสิบ่ไข่ แต่ว่าไก่ผมนี่โอ้ย บ่มีปัญหาเรื่อง ดังกล่าวแล้ว แม้นสิมีเสียงพลุเสียงกระโพกก็ตาม ไข่อยู่คือเก่าครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่ของ งานกฐินเขาเจ้าเลยนี่เสียงดังๆนี่ เทิงจูดบั้งพลุบั้งตะไลกระโพก ไก่ผมก็บ่ตื่นเด้เบิ่งบ่ มันอยู่เฉย <laughs> ทั้งพุ่นก็ไปหาแย่งกันไข่เบิ่งนั่นโอ้ยเนาะเดี๋ยวๆๆๆครับ นี่ครับ มันยังพากันมาไข่เสยแหละครับไก่ผมนี่บ่ตื่นเลยแหละเนี่ย เห็นบ่ มาแย่งกันหมอบไข่หมอบหยัง <laughs> โอ้ดีๆๆครับผม เบิ่งอ่ะลูก แบ่งกันหมอบครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านจะเห็นแล้วว่า ไก่เนี่ย คือเฮาเลี้ยงให้มันบ่ คือบ่ให้มันตื่นตกใจอิหยัง แม้นสิมีเสียงรบกวน มันก็ยังบ่มีปัญหา ในเรื่องการไข่ โดยที่เฮาเลี้ยงแบบโรงเรือนแบบเปิดได้ของผมแบบเปิดครับตอนแรกผมก็สิปล่อยให้มันกินเหยื่อ เนี่ยมันก็ยังไข่ ยังมีเสียง ที่ได้ยินนี่เป็นเสียงที่เขากำลังแห่ขบวนกฐินเนาะ ไก่ผมก็ยังไข่อยู่คือเก่า นี่ครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับ มันหมอบไข่ครับผมนี่ ยังหากินเหยื่อเสยเตยเมื่อย <laughs> แม่นสิดังบางนึงเขาก็จุดบั้งพลุบั้งตะไลเด้ มันอยู่เสยนี่หาไก่หาหยัง บ่มีปัญหาครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงไก่แบบปล่อยให้เขาหากินธรรมชาติเขาสิบ่มีตื่นมี ตกอกตกใจกับสิ่งสภาพแวดล้อมต่างๆที่อาจสิก่อให้เกิดเขา ตกใจได้แล้วมันสิมีผลต่อการไข่เนาะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้เขาเรียนรู้เขาจะรู้ว่าเสียงนี่เป็นเสียงอิหยัง มันน่ากลัวบ่มันมีพิษมีภัยบ่ ถ้าเขาได้ฮู้แล้วว่ามันห่างไกลโตเขา มันบ่ได้เข้ามาจู่โจมเขา เขาก็สิบ่มีความย้านความตื่นตัว ไอ้ตกอกตกใจเลยเด้ เขาก็ยังมีการไข่เซยให้เห็นนี่ครับ ผมก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับคนที่สนใจอยากเลี้ยงไก่แบบเป็นไก่ที่อารมณ์ดี บ่มีตื่นย้านนะ ก็คอยศึกษาคอยเรียนรู้ ก็ขอสวัสดีและก็ขอบคุณครับ